สวัสดีท่านผู้ชมครับ พี่น้อง ชาว YouTube ครับ เพื่อนพี่ๆ FC ทุกท่านครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว กลับมาเมื่อวานนี้ครับ มาถึง เดี๋ยววันนี้จะ ทำความสะอาดนิดหน่อยแล้วก็จะเอาไป ติดปีกครับทำปีก ติดปีกบุ้งกี๋ครับ พอดีปะ ตรงนี้ครับ หมอนรองล้อครับ มา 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 จอดล้างนิดนึงครับ มา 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 ตรงตรงตรง ตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมาก่อนตรงมาเลย ตรงมาตรงมา ตรงตรงตรง อย่าเลี้ยวตรงตรงเอาดากมันไปทางพุ่นเอาดากมันไปทางพุ่น เอาดากมันวันไปทางนั้นจังหน่อย เออมาบัดนี้มา พอละ เดี๋ยวนะ ปล่อยเบรกด้วย ปล่อยเบรกไป ปล่อยแล้วบ่ บ่ไหลเห็นบ่ เอาพอละ ดับเกียร์ล็อกเกียร์ไว้ โอเคครับทำความสะอาดนิดหน่อยครับเมื่อกี้นี่ ทำความสะอาดตรงบุ้งกี๋ครับที่จะเชื่อม ที่จะ ไม่ได้เชื่อมนะครับเป็นเจาะรูครับ เจาะรูกะว่าให้สามารถถอดประกอบได้ง่าย ให้ช่างใจครับ รับงานนี้ครับ โอเคครับ สถานที่เตรียมไว้เรียบร้อย ฝีมือช่างใจครับ งานนี้ นี่เหล็กซื้อมาแล้วครับ นี่ครับเหล็ก
คือยางเกจัน
130ผมนี่นะ
เกียร์ขั้นของแง่เนี่ยว่าเรียนหันทางคันเนี่ยเดี๋ยวขึ้น
ฮะ
เด้อ
โอ้ยมันเป็นเกียร์มันกับบอกว่าไปเรื่อย
นี่เหล็กซื้อมาแล้วครับ เบิ้งด้วยยิ่งใจมันหนามันได้ปะหนาเล็กด้วยกันปะเนี่ยสางแท่นตัวนี้แหละ เอาตัวนี้ออกปุ๊บสางเล็กแท่น เราก็เฮ็ดให้มันแบะออกมาอย่างน้อย ก็เฮ็ดชะแวบมานี่แหละ นี่ ชะแวบออกมานี่ เอาคานี้พ่อ คานี้พ่อ นี่ฟันครับ200ชั่วโมงเนี่ยเอาประมาณนี้เลยครับ210ชั่วโมงครับ เราจะเอาเหล็กตัวนี้ออกนะครับเอาปีกข้างตัวนี้ออกสร้างปีกข้างมาใหม่ ใส่แทนตัวนี้แทนนะครับ ขันน็อตจับ4ตัวนี้ปุ๊บ มันแบะออกมาประมาณนี้ ก็จะเอาเหล็ก ตัวหนึ่งพาดยาวมาตรงนี้ แวบ
เบอร์ 38บ่ได้มันเบอร์40พุ่นนี่เนาะ
45 องศา ฮอดนี่ก็พอแล้วยี่ใจเนี่ย อันนี้ก็พอแล้ว แวบประมาณนี้ แจ๋ว ไม่ต้องทำยาวครับทำแค่ ให้มัน ให้คนที่ตักนี่ให้เขา ได้พอรู้เรื่องนะ ในมุม slope เวลาขุดลงก็จะเอาตัวนี้นำเลย กดว่า จะคลายตัวปีกนี้ออกมาครับ ต้องเป็นผู้ซอยสร้างแล้วครับ น้ำหนักมันสิเพิ่มขึ้นจากโลอ่ะนี่ใหญ่
โอ้มันหนัก
50 โลเลยเนาะ พอ50 โลปะ ต้องค้ำเยอะเลยครับ กำลังสร้างตัวนั้นแทนปีกตัวนั้นครับ เอาอยู่บ่อยู่ก็จังค่อยเบิ่งกันบัดนี้พี่น้อง ต้องอยู่นะเนาะ
อยู่บ่อยู่20,000อยู่30,000ละ
<laughs> ถ้าก้นขี้ดินนี่คิดว่าสิบ่เป็นหยังวะ
แกต่อเนาะ
แต่ว่าคันถืกต่อนี่ ต้องระมัดระวังแล้ว ผู้ขุด ระมัดระวังเรื่องต่อเรื่องขี้หิน
แกต่อกับคลิปอีกข้างนึงใช่แล้ว ตอนดามเดียวอยู่
ต่ออยู่ในดินมันบ่เห็นคือว่าล่ะ เบื้องต้นก็สิทนแรงต้านได้เติบหนึ่งแหละคันบ่อีหลีก็สิบ่งอ
ยามมันติดนั่นเครื่องมันอืดบ่จัง
ฮะ
ยามมันติดนั่นติด มันติดของแข็งๆไงเครื่องมันอืดบ่
บ่ได้ล่ะ
เครื่องสบายสบายบ่
เพราะว่ารถใหม่เขาเฮ็ด รถนี่เขา รถที่มันเป็นรถใหม่อยู่นี่ พวกค่าอ่านค่าอิหยังมันแม่นยำมันสิบ่นั่น
มันจะตัด
มันสิตัดของมันครับมันสิบ่โหลด
เองมันนี่
เขาตั้งค่ามาไว้ดีแล้ว
จะ
ยามถูกหนักมันก็ ตัด
ก็มานี่ กวดดับปึ๊ดเลยบ่กวดเขาอากลากเลยบ่ติดหนักมาก
เก่าคันมันรถผิดปกติมันก็โหลดนั่นแหล้ว ผิดปกติก็โหลดโลดแหล้ว คันมันผิดปกติมันก็โหลดโลดแหล้วรถ
ติดหนักเกินพิกัดขึ้นโหลดเล่นบ่
แม่น
รู้จักได้เลย
รู้จักได้เลยโหลดเลย
อันนี้รอเงื่องไว้แล้วล่ะจิ มันเงื่องมารถยังไงสิ
หื
มันเงื่องบ่มันกระดกบ่
ยกหนัก
เออ
ๆก็บ่เงิงเดะล่ะ เว้นแต่เราสิ ตักอุ้มเต็มๆแล้วก็ยืดออกไปแล้วเราบ่วางง่ายจั่งซี้แหม
เออเงื่องกันบ่
เงิงคือกัน
รู้สึกว่ากระดกเงื่อนกันบ่
กระดกคือกัน มันอุ้มหนักๆเต็มๆแล้วก็ยืดออกไปคันเรายืดออกไปแรงด้วยความแรงของมันจั่งซี้
แม่น
มันก็คันเราบ่วางง่าย
ทางเทียดินเหนียวมันค่ายมันน่านค่ายมันย่านตกมาเลี้ยงเงือบกว่านี้ทางเทีย
เออก็เดี่ยงคือกัน
เยื่องไปไกลนะ
เดี่ยงมันก็บ่เดี่ยงแรงดอก
รู้สึกเลยนะตึก
ครับ
ยังมันติดเดียงยังมันติดเดียงลงไปนั่นเลย
ไปหากินข้าวก่อน
ไม่ได้เลยฮะกินเรื่อง
หากินเด้อ กินข้าวก่อนครับ ไปนี่ละพี่น้องน่าจะเบิดมื้อมื้อนี้กับมื้ออื่นจักสิแล้วบ่แล้ว เฮ็ดแล้วแล้วค่อยสิเข้าไปครับ เปิดหน่อยสิ ทำไมถึงไม่อยากเปิดประตูให้สามี คุณเป็นอะไร
ไม่อยาก ไม่อยากเปิดประตูให้เขาเลยอ่ะ
ฮะ ทำไม
ไม่ได้ค่ะ
ซ่อมประตูใจ
โอ้เหยียบขี้ตม เหยียบขี้ดินเหนียว
เฮ็ดหยังไว้ท่ากินวะเนี่ย
อืม
ฮะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้แล้วค่ะ สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้แล้ว เอารถมาทำอะไรเธอ
เฮ็ดปีก
ทำปีกเหรอ
ให้มันบินได้
ให้มันบินได้
ฉันจะบินแล้ว
ใช่
เอา ว่ามีโควิดเศร้าหรอวะ อยู่แถวนี้
เศร้าแล้วล่ะ ไปหากับข้าวก่อน
เฮ็ดหน้ามุงด้วย <laughs> วันนี้ครับ เป็นวันหยุดวันว่างครับผม วันว่างของเราก็คือวันว่างของ ลูกน้องนะครับ แต่ว่า เราก็ยังทำงานอยู่ครับ ก็ยังเอารถไปล้างบ้าง เอารถทำนั้นทำนี่บ้างครับ คือการบำรุงนะครับ การ ทำให้รถของเราเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้น เป็นหน้าที่ของเราครับ ที่จะต้องทำนะครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวติดตามชมว่า เสริมปีกออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงครับ เวลาที่ไปทำงานนี่มันจะโอเคไหม ลองติดตามกันดูครับ โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ